สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วจ้ะมา พร้อมๆกับเสื้อสดใสนะจ๊ะนั่นจอดรถไว้นั่นนะจ๊ะวันนี้เราเข้าป่าแบบหมานๆนะจ๊ะ
เรียกเอาเห็ดอะไรนะ
โอ้โหดูอุ้ย โอ้ยเสียงอะไรไม่รู้ขอประทานอภัยโทษอย่างสูง นี่คือเสียง เสื้อใหม่ของเจ๊เองจ้ะดังแควกเลยจ้ะ <laughs> นี่ โห สวยมาก ดอกแบบนี้เลยกำลังสวย นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไม่เก็บดอกเล็กๆแบบนี้เราเก็บไว้
โหป้านี่ดอกเล็กๆเต็มเลยมันยังไม่โต
นั่นน่ะเก็บไว้
เต็มเลย
นี่แบบนี้เราเก็บไว้นะจ๊ะ เดี๋ยวเจ๊ก็จะทำแบบนี้ไว้ <laughs> เดี๋ยวเจ๊ก็จะเอาอันนี้โปะไว้จ้ะนี่ นี่โปะไว้นะจ๊ะ
อะไรป้าเขาเรียกเห็ดอะไร
<laughs> เดี๋ยว มาเกิดขนาดนี้ใครเขาจะมองเห็นละจ๊ะคุณเห็ดขาไหนดูสิ ไปกับเจ๊ โอ้ย มันเขียวหมดแล้วพี่น้องเดี๋ยวเจ๊จะลอง เก็บเอาไปทำเชื้อเห็ดเนาะนี่ ไม่ใช่มันจะรอบสุดท้ายละบ่นี่ เนี่ยนะ อุ้ย นี่ สวยงามจ้าดูโอ้โห ยังสวยเหมือนเดิมนะหัวแข็งมากทุกท่าน อ่ะไปใส่ตะกร้าเราจ้า ดูมาแอบอยู่ คุณก็งามนะเนี่ย อ๋อเห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่เล็กๆเอาไปด้วย เอาไปด้วยจ้าโอ้โหเป็นแพเลย โอ้โหทางนู้นเปิดเนี่ย
โอ้ป้าเก็บแบบนี้ไม่เอานะคะป้า
ดูนะ หันไปเลย
อ่า
เก็บมาให้เขาตัดขา <laughs> นี่ดูสิ เนี่ยแสดงว่าหมูเขามาเขี่ยขึ้นแต่ก็ยังมีเชื้ออยู่ดีแหละค่ะก็ เห็ดเหลืองก็ยังขึ้นอยู่เนาะ เน้นๆจ้ะโอ้โห นี่ เก็บเชื้อไว้ เก็บอันเล็กๆเอาไว้ไม่ต้องเก็บไป เอาไว้มาเก็บงวดหน้า
ไว้ให้รัศมีเก็บไว้
ใช่ เอาแต่อันใหญ่ๆไป
อันนี้มันเน่านะป้าไม่เอาแล้วเนี่ย
นี่
เราจะไม่เอามาทิ้งในป่า
อันไหนเน่า อ๋อว่าจะเอาไปทำเชื้อนั่น
จริงเหรอ
จริงเอาไปทำเชื้อที่บ้าน
ป้า ตัดทิ้งเนี่ย
ทิ้งไปแล้วเหรอ
เสียความ ถึงไว้มันน่าละป้า ป้าอย่าไปทำเชื้อเหรอ
<laughs> ใช่ เก็บรากไปด้วยเอาไปทำเชื้อจ้ะ เอาไปปลูกที่การ์เด้นบ้านเรา
ไม่ทันนะป้า รัศมีไม่ให้ไปถึงป่าอื่นนะ รัศมีไม่ให้ถึงป่าอื่นเหรอ
<laughs> เอาทิ้งไว้ป่าเขาทุกท่าน นี่
เก็บเลยเก็บเลยทั้งนั้นอ่ะ
นี่โอ้
ตอนนี้จะตัดเห็ดเลย
ตัดขาเลยก็ดีเพราะว่าไม่ต้องไปเสียเวลาทำที่บ้านเนาะ เพราะว่ายิ่งเราไปทำ
มัน
เก็บช่วงเย็นๆด้วยไม่มีเวลานะ ถ้าเราตัดไปเลยก็
ไม่เพราะว่าตัดไปเลยมันอย่างน้อยๆขี้ผงมันจะไม่โดนกันไง
ใช่ไหม
ไม่รู้นะว่าตัดเลย
นี่เอาปิดไว้
เชื้อมันไว้ เชื้อมันไว้
ปิดไว้จ้า อู้อันนี้ใหญ่อยู่ โอ้มันแห้งเนาะ <laughs> เข้ามาเก็บได้แต่อย่าเอาเชื้อเขาออกไปเขาว่างั้น <laughs> เอาเด็ดให้เขาคืน <laughs> เอาเชื้อไว้นี่ค่ะ <laughs> อ่ะ ปิดไว้นะคะ อันนี้ได้อยู่ นี่ได้เกือบครึ่งตะกร้าแล้วจ้า
ป้าเวลาต้ม
ต้มเหมือนกับต้มยำกุ้งนะปกติเลย แต่ต้มยำต้องใส่เห็ดเหลืองถึงจะแซ่บ
ใช่ไหม
นี่เห็ดหนังไก่ปาด โอ้ขาสวยมากเดี๋ยวเราเจออีกแล้ว ดงหนังไก่ แบบนี้เราทำวันเดียวกินไม่หมดหรอกโรสลินมันต้องแช่
ใช่ไหมเราต้องต้มแช่ใช่ไหมป้า
นี่ดูทางนี้โอ้งาม
โอ้งามงามอ่ะ
นี่ดูงาม
เห็ดกระด้งไม่เอานะของป้า
ดูอันนี้ อันนี้ไม่สวยไม่เอาอ่ะ
ไม่เอานะเก็บไว้เหรอ
เนี่ยไม่เอา นี่มาเอานี่
เอาเป็นเชื้อไว้เนาะ
เอาดอกนี้ โอ้โหสวยอ่ะย่างงามอ่ะ
อืม
งามโอ้โหขายาวมาก โอ้ดังปึกเลย กลบเชื้อไว้ จะว่าเราจะจำได้ไหม
ไม่ได้
<laughs>
<laughs> เราเดินกัน
เราบอกแบบไม่ต้องคิดเลยไม่ได้ค่ะ จำได้ไหมไม่อะค่ะ
<laughs> อย่าถาม
ขายาวมาก
อย่าถามอย่าถาม
นี่ขนเขาก็กำลังอ่อนๆเลยเนี่ย
ค่ะ แล้วก็ยังแมงก็ยังไม่รบกวนเนี่ย ถ้าทางมันจะอร่อยนะเห็ดเนี้ยนะ
ประมาณอร่อยอยู่นะพี่เจ้น่าจะได้เอากลับบ้านนะ <laughs> เอาไปลองทำเชื้อดูเนาะ เดี๋ยวเจ้เอาไปเนาะอันนี้เนาะ รกตาใครก็ต้องขอโทษด้วยเนาะ <laughs> ขอเอาไปลองทดสอบทำเชื้อดูเนาะ ไม่รู้จะได้ไม่ได้เนาะแต่ว่าอยากทดสอบดูเนาะ จริงๆก็เก็บไปเยอะแล้วล่ะค่ะแต่ว่า ไม่ได้คิดจะทำนี่จ้าเอาไปด้วยเนาะ เอาแก่ๆแบบนี้แหละไป นี่เลยจ้ะ ส่วนตะกร้าเจ้นี่ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่เนาะเราก็เดินข้างๆถนนนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันเริ่มดึกแล้ว เริ่มเย็นแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินต่อ อีกนิดหนึ่ง นะจ๊ะโอ๊ยโอ๊ยออกไม่ได้เห็ดเหลืองมันเรียกเจ้อยู่ โอ้เห็ดเหลืองมันสวยงามมากคุณพระคุณจะมาเก็บไหม คุณหญิงคุณจะมาเก็บไหม <laughs> นี่โอ้มันใหญ่มากเลยนี่ แย่แล้ว อู้ใหญ่มากดู My gosh <laughs> ปิดไว้จ้ะ เดี๋ยวตรงนี้ต้องให้เธอมาซ้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ เพราะว่าเชื้อยังมีอีกเยอะ นี่นะคะ โอ้โห อะไรนะคะ <laughs> ต้องผูก ต้องเอาเชือกผูกไว้ ไม่งั้นเราจะจำไม่ได้ <laughs> นี่ค่ะ สวยจ้า โอ้โห ขายาวมาก อยู่ริมทางอ่ะ ส่วนมากเห็ดอ่ะ อยู่ริมทางเยอะ ไม่ต้องเข้าไปลึกก็ได้ค่ะ แต่ส่วนมากคนที่ว่าเขาชอบเก็บเห็ดกันอ่ะ ชอบเดินเข้าไปลึกๆนะ <laughs> โดยเฉพาะเจ้นะ ไม่รู้จะเดินไปทำไม ทั้งๆที่เห็ดข้างทางก็มีเยอะเนาะ แต่ก็เดินไปอย่างนั้นแหละ เดินชมป่าไปเรื่อยๆจ้ะ หมดแล้วเนาะ หมดแล้วจ้ะ ไปต่อไปต่อ โอ้ย ตะกร้าก็ไม่ได้เอาเข้ามา กะว่าจะมาเก็บแต่ดอกเดียว ได้เห็ดเหลืองด้วยจ้ะ อุ้ย อยู่ในกอไม้ อุ้ย โอ้ย สองดอกด้วย งามค่ะ โอ้ย งามค่ะ ได้เก็บทีละดอกสองดอกเจ้าค่ะ โอ้ย นี่ โอ้ย มันคือสิวายแล้วบ่เนาะ ออกน้อยเดียวนึง มันก็เพิ่งออกหรือเปล่าจ๊ะ เพิ่งออกหรือเปล่า ทำไมลูกแค่นี้ เป็นหยังคือออกดอกหน่อยๆนึง มันสิเบิดแล้วล่ะค่ะ ขออนุญาตเก็บไปเด้อจ้ะ พุ้นนะ พุ้นเด้ เพิ่งแต่ออกหรือว่ามันสิวายเนาะ บ่ฮู้ดอกค่ะ เก็บไปก่อน พุ้นนะ ค่อยๆเก็บไป มาเก็บกันแบบยาวๆเลยจ้า พี่อะ ป๊าดขาแม่ ขาอวบขนาดเลยจ้ะ อวบเกินจ้า เก็บสลับรวมกันไปเลยจ้ะ ดู ก็ยังมีให้เก็บอยู่นะจ้ะทุกท่าน อุ้ย สีสันไหม งามขนาด พุ้นนะ ป๊อดแหม มันน้อยโพดบ่เก็บจ้ะ น้อยจังเลย มันเล็กๆอะค่ะ โอ้ย ไปหาต่อค่ะ นี่คือเห็ดมะนาวจ้ะ เห็ดมะนาวแต่ว่ามันแก่มากแล้วอะค่ะ แก่มากแล้วไม่เอาไปจ้า โอ้ เก็บเห็ดเหลืองไปเรื่อยๆค่ะ ได้แต่หวังในใจว่าได้เห็ดดำเนาะมื้อนี้เนาะ เป็นอีหยังก็เห็ดดำหลายปานนั่น <laughs> โอ้โห งามจ้า อยู่ใต้มอสเลยนะเนี่ย โอ้ย ทุกท่านจ้า สวยงามจ้ะ เบิ่งขา สวยจ้ะ ดู งามจ้ะ โอ้ย โอ้โห สวยจ้ะ สวยดี สวยดี นี่ เดี๋ยวหาดูแถวๆนี้เผื่อมีอีกค่ะ เฮ้ย ลุกปุ๊กปุ๊ก
Hey, wo wir
Kanske vi har lite mer. Det är.
อยู่ใต้มอส โอ้ มีอีกไหม โอ้ย อยู่ใต้มอสจะหายาก โอ้ นี่ไง ได้เด็ด Der är dom. นี่พวกเขาอยู่นี่จ้า ไม่สวยป่ะ ไม่สวยเหรอ
Krax.
เนี่ย อุ้ย กำลังว่าจะพากันเดินไปหารถนะคะ ก็แวะซะหน่อย แจ็คพอต <laughs> เจอแจ็คพอต ถึงไม่ได้เยอะมากนะคะทุกท่าน แต่ก็แบบมันพอดีอะค่ะ เก็บพอดีพอดี ดูสวยมากเลย ไม่ต้องทำขาเลยค่ะ สวยเลย เก็บมาก็สวยเลยจ้า ดู ใบไม้กับเห็ดนี่สีเดียวกันเลยค่ะทุกท่าน มองบ่เห็นเด้อ หน้านี้มันจะมองยากจ้ะ ตรงนี้จ้า นี่ค่ะ โอ้โห อุ้ย <laughs> ฝรั่งเขาดีใจเขาหาทางเจอ เอาไปใส่ตะกร้าก่อนค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห ตายังมองเห็นอีกนะ ดู โอ้โห ก็เห็ดพี่น้อง งึดหลายเนาะ ธรรมชาติเนาะ มันสวยอะ่ะ ป่ามันเตี้ยมากค่ะ สู้ โอ้โหสีสันนะจ๊ะ สวยมากค่ะ เห็ดผึ้งหวานจ้ะพี่น้อง สวยจ้ะ สวยด้วยจ้ะเด้อ สวยจ้า